นั่นหนาว โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ก็ต่อ part 2 Tomb Raider หลังจากที่เราตามสภาพฮอตก พลัดหลง หลงทางอยู่กลางป่า เมซอน เปรู จะเจอกับอะไรก็ไม่รู้เดินต่อไป อ่ะฮะ หาเพื่อน เดินตรงไปเท่านั้น จะไม่มีคำว่าถอยหลังกลับ ตื้อตื้อตื้อ กด Q ไฮไลท์
Could be useful.
ป่ะ ตอนนี้ยังไม่มีอาวุธอะไรเลย ได้แต่เดินตามทาง
I'll keep this for later.
เก็บไว้ใช้ ยามขัดสน
Hello?
อันนี้อะไร
Anyone? Where are they? I have to find them.
อยู่ไหนกันหมดนะ ฉันต้องหาพวกเขา ไม่มีเสียงตอบรับเลยฮะ เพราะว่า กระจายกันไปไกล โอ้ว้าว
The Silver Crown Mountain. I'm getting closer.
ภูเขาซิลเวอร์คราว นี่ไงยิง flare แล้ว
Someone's over there.
มีบางคนอยู่ตรงนั้น
I have to get to them.
ต้องไปตรงที่นั่น ทางแบบ โอ้ย น่ากลัว เจอแบบนี้ต้องโดด เฮ้ย มันถึงด้วยเหรอ ทำใจอยู่นานนึกว่าไม่ถึง
Howlers.
ลิง ไม่ใช่ลิงเขาเรียกว่าอะไร อันนั้นอะ <laughs> ไม่รู้จัก อุกะอุกะ เฮ้ยแคมป์ มีไฟ
A fire. Someone must be around.
ต้องมีคนอยู่แถวนี้
Hello?
ฮัลโหล โจนา มิเกล
Can you hear me?
ได้ยินไหม
Where are you?
อยู่ไหนกัน มีแต่ร่องรอยฮะ
I didn't know the storm would hit so hard.
จุดไฟ ก็คือ เซฟ
This is all my fault. I should have listened to Jonah, thought it through.
มี skill ให้ unlock
I never should have taken that dagger.
ตอนนี้มีอยู่ 3 point
I hope no one else was hurt.
Stealth kill take down
No other village destroyed.
นี่อันนี้เลย Stealth kill
I need
โคตร stealth ฆ่าแบบต่อเนื่อง stealth แบบต่อเนื่อง กด F
Part of the plane landed here. My gear is in that cargo. I'll need to cut it down.
ของอยู่ในนั้นต้องตัดมันลงมา
I'll need a tool to open that.
ต้องการอุปกรณ์
Might be a sharp piece of scrap in that section of the wreck. Maybe a piece of scrap from the wreck.
อาจจะมีอะไรที่มันตัดได้ หาอะไรคมๆนะ นี่ใช้พลังเทพเจ้าของเธอ ซะลาลาขอบหักมันลงมา ไม่ได้หักก่อน
Damn it.
Damn it ระวังเลย แต่เราดำน้ำได้ ยุ้ยปลาอะไร รัดกูอีกแล้ว ตัวเนี้ยคุ้นๆ เสียบ ปลาไหลโดนแทง ฮ่าหลอด เป็นแค่ปลา อย่ามีอาจมากัด
Good, but it's dull. I need to find something to sharpen it.
ต้องหาอะไรที่มันคม คมกว่านี้ คมกว่านี้
Exactly what I was looking for. Just need a bit more.
หาอีก หาอีก นั่นไง ชุบชุบชุบ
Got everything I need. Should head back to camp.
กลับไปที่แคมป์ เหล่าคม ลาล่าผจญภัย Inventory นี่ได้มีล่ะ ภาคนี้มีแบบอัปเกรดของด้วย นั่งเหล่า คมกริบ
That should be sharp enough.
น่าจะคมพอแล้ว ไปตัดเชือก ตัดให้ขาด
Something's still holding the supplies up.
ปาบ จะมีเชือกติดอยู่อีกเส้น ทางที่เราไป ตัดให้หมด
Yes! Now I can get my gear back.
สวย เอาของกลับ เอาของกลับ ธนู กับปืน ธนูอย่างเดียวเหรอ เก็บซะดี เลย
Why didn't I pack all my equipment together?
ทำไมฉันไม่เอาของแพ็คด้วยกันวะเนี่ย <laughs> จริงทำไมต้องแยกกัน
Miss Croft? Anyone? Come in.
ครอฟทุกคนตอบหน่อยมิเกลอยู่ไหน
Miguel? Where are you? Damn.
เราได้ยินนะแต่รู้ว่าโล่งใจว่ายังมีชีวิตรอด กูยิงปากกับอะไร ข้าจะไปยังไง How I get there อยู่นี่ไงตาถั่ววะโอ้ ไปฮะ หาผองเพื่อนมิเกล
Miguel?
สัญญามันอยู่
I don't like this.
ไม่ชอบเลย
Miguel? Where are you?
มิเกลนายอยู่ไหน มีรอยเลือดกาแฟ
Oh no.
ว่าโดนอะไร โดนอะไรแน่นอนโดนหมีขย้ำ โดนเสือ
Miguel? Miguel?
มิเกล มีแต่รอย เลือดสุดโหด หนังใช้อัปเกรดอาวุธได้ที่เบสแคมป์
Miguel?
เพื่อ แล้วก็กลิ่นมีเสียงแมงวันแล้วกลิ่นแรง ไม่น่าใช่เลือดใหม่ <laughs> อะไรอ่ะอุ้ยซอมบี้ เสียงเสือ ตัวนี้ดุ ดูจากหน้าก็รู้ สัตว์ป่าน่ารัก <laughs> โอ้ my god ขู่ เอาดิ สัญชาตญาณสัตว์ป่า ต้องเจอกันหน่อยแล้วอู้ไม่ใช่หนึ่งแต่มาถึงสอง เฮ้ย โดน ลาล่า สู้ ไวอย่างกับผี
Holy shit.
โอ้โหให้กูเล่นด้วย ต้องมาระวัง ระวังเสือ นะโดล่าเราคือเหยื่อ
Got to be careful here.
ต้องระวังเลยตรงเนี้ยใช่จริง จริงระวัง ไม่ระวังมีตาย โหแล้วอะไรไปขยับไปเต็มไปหมดเลย เขาลืมกัน อุ้ยอุ้ย
Damn it!
โดนปะน่ะไม่น่าโดนมีเสียง มีเสียงวืดวืด
Yes, that's it.
เอามาดีมาดี <laughs> กด C เพื่อดอท เราต้องหนึ่งหนึ่งกันมานะ
It's working.
โอ้ เออเอาดิ อีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่งตายยากตายเย็น ตายยากตายเย็นตายยากตายเย็น ตายยากตายเย็น ตายยากตายเย็น เอ้ยเอาดิแดกกูเลย <laughs> ใจเย็นไอ้หนู เสือ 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 มาทางไหน อุ้ย ยิงพลาด กดคลิกซ้ายค้างเพื่อลูกธนู อุ้ยมันมีสองตัว มันมีสองตัว อย่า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  นี่ ล่วงเลย แล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ นี่ไงมันมาหาเพื่อน ประชันหน้า ใครจะอยู่ใครจะไป มีลุ้น เฮ้ย เสือใจดีฮะ มันรู้ว่าเราโหด หนีเลย โหดยิ่งกว่าสัตว์ป่า ของคู่กาย อาวุธคู่ใจ เกือบไม่รอด <coughs> ไปตามเสือเลยทาง กด F1 เพื่อฮิว จะไปปรับปุ่มได้ไหม F1 ฮิว มันจะไม่ค่อยถนัด ตามฮะตามทางเดียวกันเลยเนี่ย เครื่องบิน
That's part of the wreckage.
มันอีกส่วนหนึ่ง
Jonah!
โจนาอยู่หรือเปล่า น้ำไม่ลึก ไปดูเผื่อเจอโจนา Missing Gear เรายัง เรามีแค่ธนูนี่หว่า อ้อมอีกละ ฮึบ กลัวน้ำเขียวๆน้ำเขียวๆมันน่ากลัวแม่งเอ้ยทางตัน ไปทางไหน อ๋อ ทางนู้น มาทำไมทางนี้ ไป หลงละ ได้ผ้า2ชิ้น ถึงแล้ว
Plane!
เครื่องบิน
Jonah, are you there?
เจ้าหน้าอยู่หรือเปล่า เนี่ยข้อดีของเกมแบบว่าทางตรง เหมือนนั่งดูหนัง ฮ่าฮ่า ของคู่กายชิ้น เฮ้ยโจนา ยังอยู่
I thought I got you killed.
ฉันคิดว่านายโดนฆ่าไปแล้ว
Hey, do you know what happened to Miguel?
เธอรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับมิเกล
He didn't make it.
เขาไม่รอด โดนเสือ
What's wrong with your arm?
แขน เป็นอะไร
Some sort of parasite. I was looking for some wormwood,
โดนปรสิต
but it doesn't grow around here.
Let me see.
หนอน ไม้
Oh, hey, <laughs> what are you doing?
เดี๋ยวทำอะไร
If we leave it in, it'll only get worse.
ต้องเอามันออก ก่อนมันจะแย่กว่านี้นั่งลง
You sure you know what you're doing?
แน่ใจนะว่าทำอะไร
<laughs> I had something similar happen to me when I was a child in Egypt. I won't lie, it's gonna hurt.
ฉันจะไม่หลอกแต่ว่ามันเจ็บ
You think that storm from earlier was the storm? The one from the mural?
I don't know.
ไม่รู้อุ้ยโดนแล้ว กรีดแขน
I think maybe we should stop and take stock. We've been pushing so hard <laughs> forward.
ดึงปรสิตออกจากแขน
Blinded by that storm.
เฮ้ ย
I didn't think it was gonna be that bad.
Well, I should have insisted we turn back. I mean, I get it. You lock onto a problem and everything else just disappears.
Jonah.
โจนา
Hey,
เฮ้ยฉันอยู่กับ นายฉันอยู่กับนายหาเลยวะอยู่กับเธอ
I'm with you. It's my choice.
ฉันเลือกเอง
Most of the time.
คิดมานานแล้ว ด้วย
But if we die, who stops the cataclysm?
ถ้าเราตาย
Who keeps Trinity from doing what they want?
ใครจะเป็นคนขัดขวาง พวกจินิตี้น่ะใช่ไหม
Sometimes I feel like I have to keep going, and if I don't, then I'll just
บางครั้งฉันรู้สึกว่า ต้องไปต่อถ้าไม่อย่างนั้น
let everyone down.
ทุกคนจะ
But maybe for the sake of a few hours, we could have turned back.
ร่วง
<coughs>
คุยหลีกเลี่ยงความสนใจเย้วนอน
Maybe we should give him a name.
Okay.
บางทีเราควรตั้งชื่อให้มันนะเอลิ
Eli? My cousin. He's always trying to get under my skin.
<laughs> Goodbye, Eli.
ลาก่อนเอไลตั้งชื่อให้หนอนปรสิตสุดยอด
Thanks.
ขอบใจ
We should go.
เราควรไปได้ละ
If we can find Kuwaq Yaku, we can rest it.
ถ้าเราเจอเขาอะไรวะ
Sounds good.
จริงอ่านไม่ทันคาฮุกอะไรอะอุสุสานภูเขา
I think we can see the village through the vines over there.
ฉันว่าเราจะเห็นหมู่บ้านจาก ทางนั้น
I'm glad you stayed at the crash site.
Well, if you were out there, I wanted you to be able to find me.
ว่ะ
I had a flare gun, so
ดูโอยกไม้
we can get through here. Give me a hand.
แรงสุดยอดรวมกันเราอยู่เนี่ยมุดมาก็เจอแล้วหมู่บ้านไม่ไกลไม่ ไกลเกินเอื้อม
You see that?
It must be Kuwaq Yaku.
เห็นไหม
We have to get down there.
น่าจะ เป็นคูวักยาคูเราควรไปที่นั่นเราต้องไปที่นั่น
You sure this is a path?
Come on, stay close to me.
แน่ใจนะว่าทาง เนี้ย อยู่ไกลๆนะ
This is definitely not a path.
มันไม่เหมือนเส้นทางเลยมันไม่ใช่ทางปกตินะ
<sighs> Oh. Oh!
ทางปกติของลาล่า มันไม่เคยมี
Almost there.
Almost there.
เกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบตกแล้ว
Hear that?
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำให้สะดุ้ง
You all right?
I'm okay. Just a couple more steps.
Okay.
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจริงอีกนิดเดียว มาดี
You're all right.
ๆโอเคนะ
I'm okay. I'm okay.
โอเคโอเคโอเค เนี่ยเป็นห่วงเป็นห่วง เป็นห่วงเป็นใย
Who do you think built all this?
It could have been the Inca.
คิดยังไงกับพวกสิ่งก่อสร้างนี้
They knew a lot about hydraulics.
map update puzzle ชัว
The bridge is down. Maybe we can lift it with those counterweights.
ตรง เนี้ย
Maybe.
นี่อะไร
It's too heavy. Give me a hand.
ช่วยหน่อยมันหนัก จริง
Nothing.
Okay. Let's let it go, slowly.
<laughs> slowly กูปล่อยเลย ดันแล้วไม่มีอะไรอะตรงนี้ แล้ว ด้านบน
We need to get the water flowing.
อันนี้คือ
Hey, that did something.
เปิดน้ำ
I think the water powers the bridge somehow.
น้ำมันน่าจะช่วยอะไร
I hope that this structure is here because we're on our way to the
Me too.
เอาน้ำ เนี่ย เอาน้ำแล้วก็ดันเข้าไปนะฮะ เติมน้ำเต็มแก้ว
The water's filling the bucket.
Good. Let's see what those counterweights do.
นี่ไง สวยงาม
Ugh, the bucket's leaking.
Come on back. I'll try again.
ลองใหม่ ลองใหม่อะลองใหม่ ลองใหม่ แล้วน้ำมันยังไม่พอ มันทำไงอ่ะ มันจะเป็นสลิงดึงสะพาน เออ เออ มันลงไปข้างล่างเว้ย ข้างล่าง ข้างล่าง เฮ้ย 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 ทางไปหนึ่งเอาใหม่ เอาใหม่ ดันไป ดันไป แรงเหลือ เหลือเฟือ นะฮะ ไปฮะ วิ่ง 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 นี่ทางนี้ลง ใช่ไหม ใช่ไหม เจาะ ติด
Okay, Jonah, you can let go.
ปล่อยได้เลยโจนา
That's it.
โจนาแบบว่าแรงเหลือ กล้ามขึ้น ฮ่า ค่อนข้างงง ต้องสำรวจ
<sighs> Guess we go through here.
ฉันเดาว่า
After you.
เราน่าจะไป ทางนี้แหละ เชิญก่อนเลย บ่งบอกถึงความเก่าแก่
What's that?
นั่นแหละ
I think it's some sort of stela or...
ส่วนของ อะไรวะ เซเวเรา
Help me with this.
Sure.
ช่วยหน่อย
What is it?
อะไรวะเนี่ย
It's a recipe. Seems to be a mixture of herbs.
ส่วนผสมการ รวมกันของ
Could help
สมุนไพร
if we run into any more jaguars.
Let's hope we don't. Way out is over here.
ทางออกอยู่ทางนั้น Eye of Eagle ปลดล็อก skill อ๋อ มองสมุนไพร
We're getting closer to the village.
เรียนรู้ฮะจากสิ่งโบราณ
I can't wait to get back to civilization.
โบราณว่าไว้ นี่ไง โบราณว่าไว้
These are different from the ruins in Mexico.
มันต่างจาก สถานที่ในเม็กซิโก
Do your dad's notebook say anything about Peru?
ก็มัน อะไรเนี่ย
No. I mean, there is supposed to be a secret city of gold in Peru, Paititi. Every treasure hunter on Earth is looking for it.
เป็นคนละที่
But Dad's notes stop in Mexico, like he lost interest or... I don't know. The next volume picks up in Syria.
เจอแคมป์ฮะ
It's such a relief to have Jonah back,
เจอแคมป์เราก็ อัพ
especially after Miguel.
Passageway.
ผมว่า part นี้ผมตัดจบไปแค่นี้
That's promising.
ก่อน
At least Jonah didn't ask what happened.
ว่าจะทำไม่อยากทำ
The Jaguars.
ยาวเกิน
I don't want him to worry.
โอเค part นี้จบไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวา ก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub หรือว่ากดไลค์ก็กดนะฮะ ก็เจอกัน part หน้า ก็จะเล่นให้จบแหละเกมนี้ โอเคฮะ เจอกัน part หน้า bye จ้า